ตอนรวมฮิตท่าไม้ตายและความสามารถต่างๆของ Ultraman Dyna
Bluebuble ชมรมคนรักฮีโร่ ภูมิใจนำเสนอ
อุลตร้าแมนไดนา
Ultraman Dyna คือยักษ์แห่งแสงลึกลับที่ปรากฏตัวออกมาปกป้องโลกหลังจากที่อุลตร้าแมนทีก้าเคยปรากฏตัวออกมาก่อนเขาคืออนุภาคแสงที่ได้หลอมรวมกับเจ้าหน้าที่อสุกะชินแห่งหน่วยซูเปอร์กัตเมื่อถึงเวลาที่เหล่าสัตว์ประหลาดปรากฏตัวออกมาอสุกะชินก็จะใช้รีแฟลชเชอร์แปลงร่างเป็น Ultraman Dyna เพื่อต่อกรกับศัตรูหลากหลายรูปแบบ
ไดนา
Ultraman Dyna จึงมีท่าไม้ตายและความสามารถอันมากมายรวมไปถึงการ Type Change เพิ่มอีกสองร่างโดยร่างพื้นฐานที่เป็นร่างหลักของ Ultraman Dyna นั่นก็คือ Ultraman Dyna แฟลตไทร่างที่มีลวดลายสีแดงและน้ำเงินใช้พลังงานแสงเป็นพลังงานหลักมีความสมดุลทั้งความเร็วและพละกำลังแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องต่อสู้กับศัตรู Ultraman Dyna ในร่าง Flash Type ก็ได้ใช้ท่าไม้ตายและความสามารถต่างๆออกมาอย่างมากมายท่าโจมตีทางกายภาพโดยใช้พละกำลังของ Ultraman Dyna จะมีปรากฏออกมามากมายเช่น Flash Punch ท่าชกของ Ultraman Dyna ร่าง Flash Type มีแรงต่อยมหาศาลที่ทำให้ศัตรูลอยได้แบบสบายๆ Flash Chop ท่าสับด้วยสันมือของ Ultraman Dyna ร่าง Flash Type เป็นท่าโจมตีที่มีความเฉียบขาดเพื่อโจมตีใส่ศัตรูอย่างแม่นยำ Flash Kick ท่ากระโดดถีบของ Ultraman Dyna ร่าง Flash Type ที่อาศัยพลังงานจากแรงกระโดดและโจมตีใส่ศัตรูด้วยลูกถีบอย่างรุนแรง Ultra Heel Drop ท่าโจมตีใส่ศัตรูด้วยการกระโดดตีลังกาเพื่อเสริมแรงในการโจมตีใส่ศัตรูด้วยลูกถีบตอกส้น Ultra Whipper ท่าโจมตีที่จับร่างของศัตรูทุ่มฟาดลงพื้นด้วยความรุนแรง Ultra Leg Whip ท่าทุ่มที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยที่ Ultraman Dyna แฟลตไทจะจับร่างของศัตรูแล้วใช้เท้ายันร่างของศัตรูไว้เพื่อเสริมแรงในการทุ่มศัตรู Hurricane Swing จะเป็นท่าที่ Ultraman Dyna แฟลตไทใช้พลังแขนจับร่างของศัตรูและหมุนด้วยความเร็วเพื่อขว้างตัวของศัตรูให้ออกไปกระแทกพื้นด้วยความรุนแรงนอกเหนือจากท่าโจมตีทางกายภาพของ Ultraman Dyna ในร่าง Flash Type เขาก็จะมีความสามารถอย่างอื่นที่คอยเป็น skill ที่ใช้พลิกแพลงในการต่อสู้ด้วย Triple Change คือความสามารถในการ Type Change เพื่อเปลี่ยนเข้าสู่ร่าง Strong Type และ Miracle Type ได้ตามต้องการแต่ทว่า Ultraman Dyna จะสามารถเลือก Type Change ได้เพียงแค่ในร่างใดร่างหนึ่งในการแปลงร่างหนึ่งครั้งเท่านั้น อุลตร้าบาเรีย ความสามารถที่ Ultraman Dyna ใช้พลังงานแสงสร้างโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ทุกรูปแบบจากคู่ต่อสู้ เป็นความสามารถที่ Ultraman Dyna สามารถใช้ได้ทุกร่าง นอกจากนี้อุลตร้าบาเรียยังสามารถใช้ผลักการโจมตีและพลังงานของศัตรูเพื่อสะท้อนความรุนแรงคืนใส่ศัตรูได้อีกด้วยไดนา Teleportation ความสามารถในการเคลื่อนที่ภายในพริบตา ไปสู่อีกที่ด้วยการใช้พลังจิต ในร่าง Miracle Type จะสามารถ teleport ร่างของตัวเอง เคลื่อนย้ายไปในสถานที่ที่ไกลกว่าเดิมได้มากขึ้น Bullet Destroy ความสามารถในการรับการโจมตีศัตรูด้วยมือเปล่าๆของ Ultraman Dyna Twinkle Way ความสามารถที่ Ultraman Dyna ใช้พลังในการสร้างประตูมิติ เพื่อเดินทางข้ามไปยังจักรวาลอื่นได้ Fluoroscope Ray ลำแสงที่ถูกยิงออกมาจากดวงตาทั้งสองข้างของ Ultraman Dyna เพื่อใช้ค้นหาศัตรูที่หลบซ่อนอยู่ Travel Sphere ความสามารถของ Ultraman Dyna ที่สร้างม่านพลังแสงห่อหุ้มตัว เพื่อใช้เดินทางอย่างรวดเร็วในอวกาศ Dyna Charging ความสามารถที่ Ultraman Dyna ใช้พลังของตัวเองเพื่อฟื้นฟูเหล่านักรบอุลตร้าคนอื่น ที่หมดสภาพจากการต่อสู้ให้กลับมามีพลังสู้อีกครั้ง Energy Charge ความสามารถที่ Ultraman Dyna ใช้พลังเพื่อเสริมการโจมตีให้กับนักรบอุลตร้าคนอื่น เพื่อสนับสนุนในการต่อสู้กับศัตรู อุลตร้าโบลูน ความสามารถที่ Ultraman Dyna ใช้พลังงานสร้างลูกบอลสีแดงขึ้นมา เพื่อใช้ในการเบี่ยงเบนความสนใจของคู่ต่อสู้ อุลตร้า Water Current ความสามารถที่ Ultraman Dyna ปลดปล่อยพลังสายน้ำออกมา เพื่อใช้ในการดับไฟ Crossover Formation เมื่อ Ultraman Dyna ได้รวมพลังกับเหล่านักรบอุลตร้าคนอื่นๆ พลังของเขาก็จะเพิ่มขึ้น และเกิดเป็นออร่าพลังแสงสีทองห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ Power Transfer คือสิ่งที่ Ultraman Dyna ได้ส่งต่อพลังของตัวเอง ให้กับของเล่นพลาสติก ที่เป็นอุปกรณ์ของเหล่านักรบอุลตร้ารุ่นน้องนั่นเอง สิ่งที่ขาดไม่ได้และเป็นเอกลักษณ์ของเหล่านักรบอุลตร้า นั่นก็คือลำแสงพิฆาตโดย Ultraman Dyna ในร่าง Flash Type ร่างที่ใช้พลังงานแสงเป็นพลังงานหลัก เขาจึงสามารถปลดปล่อยลำแสงพิฆาตได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อใช้เป็นท่าไม้ตายในการนำมาใช้จัดการกับศัตรู Hand Slash กระสุนพลังแสงสีฟ้าขนาดเล็ก ที่ยิงออกมาจากฝ่ามือของ Ultraman Dyna เป็นท่าโจมตีใส่คู่ต่อสู้แบบฉับพลัน และท่านี้ของ Ultraman Dyna สามารถใช้ได้ทุกร่าง Flash Cycle ท่าโจมตีที่ Ultraman Dyna ทำการรวบรวมพลังแสงไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง และปล่อยพลังแสงรูปแบบคัตเตอร์ออกไปโจมตีใส่ศัตรู Beam Slicer ท่าโจมตีที่ Ultraman Dyna จะปลดปล่อยกระสุนพลังใบมีดแสงสีฟ้าออกไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง Flash Buster ท่าโจมตีที่ Ultraman Dyna จะปล่อยพลังแสงสีฟ้าออกจากฝ่ามือเพียงแค่ข้างเดียวออกไปโจมตีใส่เป้าหมายแบบฉับพลัน Flash Light Bullet ท่าโจมตีที่ Ultraman Dyna จะรวบรวมพลังงานแสงไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้างและปลดปล่อยกระสุนพลังงานแสงออกไปโจมตีใส่ศัตรูด้วยความรุนแรง ไดนาสแลชท่าโจมตีที่ Ultraman Dyna จะสร้างกงจักรพลังแสงที่มีความคมสูงคว้าออกไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว อุลตร้าฟ็อกท่าโจมตีที่อุลตร้าแมนไดนาจะรวบรวมพลังงานอันมหาศาลไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง และขว้างบอลพลังแสงออกไปโจมตีใส่ศัตรูในรูปแบบของการขว้างลูกเบสบอล Spiral Burst ท่าโจมตีที่อุลตร้าแมนไดนาจะใช้แถบสีทองที่หน้าอกไดนาเทคเตอร์รวบรวมพลังงานไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง และปล่อยกระสุนแสงสีฟ้าออกไปโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายหลักของอุลตร้าแมนไดนาในร่างแฟลตไทป์ที่ใช้จัดการกับศัตรูมาอย่างมากมายนั่นก็คือลำแสงโซเจนท่าลำแสงที่อุลตร้าแมนไดนาจะตั้งท่าแขนไขว้ลักษณะตัวบวก และปล่อยลำแสงสีฟ้าออกไปโจมตีใส่ศัตรูซึ่งมีพลังทำลายสูง และถูกนำมาใช้ในการปราบศัตรูอย่างมากมาย Empower Sogen Beam ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาแฟลตไททำการ Power Up ให้ลำแสงโซเจนโดยการรวบรวมพลังงานแสงไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง เพื่อปลดปล่อยลำแสงโซเจนที่มีอานุภาพการทำลายที่สูงมากขึ้นกว่าเดิมโซเจน Energy Ball ท่าโจมตีที่อุลตร้าแมนไดนาได้รวบรวมอานุภาพลำแสงโซเจนเป็นลูกบอลพลังแสงไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง เพื่อสร้างบอลพลังงานทุ่มใส่คู่ต่อสู้ด้วยความรุนแรงลำแสงสเปเซียมท่าโจมตีที่อุลตร้าแมนไดนาได้เปลี่ยนลำแสงโซเจนให้กลายเป็นอานุภาพแบบเดียวกับลำแสงสเปเซียมของอุลตร้าแมนคนแรกในการยิงใส่ศัตรู ลำแสงมัลติสเปเซียมท่าโจมตีที่อุลตร้าแมนไดนาที่ยิงลำแสงสเปเซียมออกไปโจมตีใส่ศัตรูในรูปแบบกระสุนแสงสีฟ้าอย่างต่อเนื่อง
ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติกเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติกเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
ร่างต่อมาของอุลตร้าแมนไดนานั่นก็คืออุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไท ร่างที่จะทำให้อุลตร้าแมนไดนากลายเป็นนักรบพลังจิต มีลักษณะของร่างกายเป็นสีเงินและลวดลายสีน้ำเงิน ร่างมิราเคิลไทของอุลตร้าแมนไดนาจะมีความสามารถที่น่าอัศจรรย์และคาดไม่ถึงอย่างมากมาย ท่าโจมตีทางกายภาพของอุลตร้าแมนไดนาในร่างมิราเคิลไทจึงเป็นท่าที่เน้นความรวดเร็วแบบฉับพลันในการโจมตีใส่ศัตรู โดยเริ่มจากมิราเคิลคิกท่ากระโดดถีบของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทที่อาศัยการกระโดดและพุ่งลงจากที่สูง และใช้เท้าถีบใส่ศัตรูด้วยความรวดเร็ว Continue Turning Kick ท่าโจมตีด้วยการใช้เท้าทั้งสองข้างรัวลูกเตะแบบ spin kick ใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องด้วยความรวดเร็ว Miracle Punch ท่าชกของอุลตร้าแมนไดนา Miracle Type ในการใช้หมัดประกายแสงชกใส่ศัตรูด้วยความรวดเร็ว Miracle Chop ท่าสับด้วยสันมือของอุลตร้าแมนไดนา Miracle Type ที่โจมตีใส่ศัตรูด้วยความรวดเร็ว Miracle Elbow ท่าที่อุลตร้าแมนไดนา Miracle Type ใช้ศอกโจมตีใส่ศัตรูอย่างรวดเร็ว Miracle Rocket Attack ท่าโจมตีของอุลตร้าแมนไดนา Miracle Type ที่พุ่งมาจากนอกโลกด้วยความเร็วสูง จนร่างกายห่อหุ้มด้วยประกายแสง และพุ่งชนใส่ศัตรูด้วยความรุนแรง Dual Spin Tactic เทคนิคพิเศษของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทที่ต้องร่วมมือกับยานกัตอีเกิลของหน่วยซูเปอร์กัตโดยอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทจะแปลงสภาพของตัวเองเป็นพลังแสง แล้วเข้าไปรวมอยู่ในยานกัตอีเกิลแล้วให้ยานกัตอีเกิลยิงตัวของเขาออกมาพุ่งโจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยความรวดเร็วและรุนแรง High Speed Movement คือพลังแห่งความรวดเร็วของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทที่จะเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วสุดขีดพลัง ยากที่จะตามทัน Miracle Rolling ท่าเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทด้วยการตีลังกาม้วนตัวเพื่อเสริมความเร็ว Nature Control พลังในการควบคุมสภาพอากาศของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทซึ่งสามารถนำมาใช้ในการดับไฟได้ หรือแม้กระทั่งใช้ดูดซับพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เทียมมาเป็นพลังงานให้กับตัวเองได้ Miracle Thunder Charge ความสามารถที่อุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทใช้การดูดซับสายฟ้าเพื่อเปลี่ยนให้เป็นพลังงานของตัวเอง หรือใช้สายฟ้าที่ดูดซับมาโจมตีใส่คู่ต่อสู้ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าสำหรับใช้งานต่อไปได้อีกด้วย อุลตร้าไซชิก นี่คือพลังจิตของอุลตร้าแมนไดนาที่ใช้ในการควบคุมร่างของคู่ต่อสู้ให้ลอยขึ้นฟ้าก็ได้ Miracle Lifting Wave พลังจิตของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทที่ใช้สายฟ้าจับร่างของเป้าหมาย เพื่อใช้เคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ที่ต้องการอุลตร้าต็อกอายพลังตาดีของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทที่ใช้มองทะลุทุกสรรพสิ่งเพื่อสแกนค้นหาเป้าหมายที่ต้องการอุลตร้าเมจิกพลังแยกร่างของอุลตร้าแมนไดนาร่างมิราเคิลไทที่สามารถแยกร่างของตัวเองออกมาจัดการกับคู่ต่อสู้ด้วยอย่างรวดเร็วดั่งใจนึก ท่าโจมตีประเภทลำแสงของอุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทจะมีอยู่ไม่มาก แต่ก็มีอานุภาพที่ร้ายกาจที่จะนำมาใช้ให้เห็นกันด้วย ได้แก่ Shining Judge ท่าที่อุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทสร้างกระจกขนาดใหญ่เพื่อดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์และแปรสภาพกลายเป็นลำแสงความร้อนโจมตีใส่คู่ต่อสู้ Hand Shooter ท่าที่ทำให้อุลตร้าแมนไดนามิราเคิลไทเปลี่ยนแปลงพลังจิตของตัวเองเป็น beam สีฟ้าใช้ยิงใส่คู่ต่อสู้ด้วยมือทั้งสองข้าง Beam Slicer ท่าที่ Ultraman Dyna รวบรวมพลังงานไฟฟ้าไว้ที่มือขวา แล้วปลดปล่อยลำแสงสีฟ้า ลำแสงนี้มีความสามารถที่ทำให้ดวงอาทิตย์เทียมของ ที พี ซี สามารถปลดปล่อยลำแสงที่ใช้ทำลายศัตรูได้ ลำแสง Reverium Wave ท่าไม้ตายทีเด็ดของ Ultraman Dyna มิราเคิลไทซึ่งถูกนำมาปรับใช้ในการต่อสู้มาแล้วหลากหลายรูปแบบ Reverium Wave Reverse Version เป็นท่าที่ Ultraman Dyna มิราเคิลไททำการซึมซับพลังโจมตีจากคู่ต่อสู้ แล้วแปรสภาพเป็นลำแสงเพื่อสะท้อนการโจมตีใส่คู่ต่อสู้ Reverium Wave Attack Version เป็นลำแสงริเวอเรียมที่ Ultraman Dyna มิราเคิลไททำการรวบรวมคลื่นพลังงานแสงสีส้มปลดปล่อยออกมาในรูปแบบลำแสงขนาดใหญ่ สามารถโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้อย่างรุนแรงอย่างขีดสุด Reverium Wave Dimension Hole Version ท่าลำแสง Reverium Wave ของ Ultraman Dyna มิราเคิลไทที่ใช้ยิงใส่คู่ต่อสู้ ซึ่งจะส่งผลให้คู่ต่อสู้ที่ถูกโจมตีจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำแบบทันที ร่างที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังอันมหาศาลของ Ultraman Dyna นั่นก็คือ Ultraman Dyna สตรองไท ร่างสีแดงสุดล่ำ บึกบึน โหนกใหญ่ ทรงพลัง พละกำลังของ Ultraman Dyna สตรองไทนั้น เรียกได้ว่าหนักหน่วงและรุนแรงท่าโจมตีของ Ultraman Dyna สตรองไทก็จะมีให้เลือกใช้อย่างมากมาย เช่น Vulcan Swing ท่าทุ่มของ Ultraman Dyna สตรองไทโดยใช้มือทั้งสองข้างจับร่างของคู่ต่อสู้ และหมุนด้วยจำนวนหลายครั้งด้วยความรวดเร็วขีดสุด เพื่อปล่อยให้ร่างของคู่ต่อสู้กระแทกลงพื้นด้วยความรุนแรง โทไดนาไมต์ท่าทุ่มอีกท่าที่ Ultraman Dyna สตรองไทจับร่างของคู่ต่อสู้คว้าออกไปกระแทกใส่ศัตรูอีกรายสเปซไดนาไมต์ท่าที่ Ultraman Dyna สตรองไทจับร่างของคู่ต่อสู้โยนขึ้นไปบนท้องฟ้าและลอยออกไปสู่อวกาศด้วยพลังแขนอันมหาศาลอุลตร้าวิปเปอร์ท่าที่ Ultraman Dyna สตรองไทใช้แขนเพียงหนึ่งข้างแบกร่างของศัตรูขึ้นและคว้าออกไปด้วยความรุนแรง อุลตร้าลิฟเตอร์ท่าที่ Ultraman Dyna สตรองไทใช้มือทั้งสองข้างแบกร่างศัตรูขึ้นแล้วบินออกสู่อวกาศเพื่อพาร่างของศัตรูไปทิ้งในห้วงอวกาศสตรองคัชเชอร์ท่าที่ Ultraman Dyna แบกร่างของศัตรูลอยขึ้นบนท้องฟ้าแล้วตามไปเผด็จศึกด้วยพลังหมัดที่พุ่งเข้าชกร่างศัตรูด้วยความรุนแรง Strong Punch ท่าชกของอุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ด้วยหมัดพลังแสงสีแดงที่มีความรุนแรงสูงมาก ไดนัคเคิลท่าชกแบบอัปเปอร์คัตของอุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ด้วยหมัดพลังเพลิงที่มีพลังรุนแรงเทียบเท่าหมัด Strong Punch ก่อนหน้านี้ Cross Counter Punch ท่าชกระยะประชิดของอุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ที่ใช้หมัดปะทะกับคู่ต่อสู้โดยตรง Strong Kick ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ทำการวิ่งเข้าไปถีบใส่คู่ต่อสู้ด้วยความรุนแรงที่ทำให้คู่ต่อสู้ลอยละลิ้วไปไกล Ultra Heel Drop ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ใช้ลูกถีบตอกส้นประกายแสงสีแดงโจมตีไปที่คู่ต่อสู้ด้วยความรุนแรง Backward Kick ท่ากระโดดหมุนเตะของอุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ Strong Bomb ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ทำการพุ่งลงมาจากที่สูงด้วยลูกถีบใส่คู่ต่อสู้ด้วยความรวดเร็ว Brown Shooter ท่าทุ่มแบบ back suplex ของอุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ Strong Scissor ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์กระโดดใช้ง่ามขาโจมตีใส่คู่ต่อสู้ Dyna Tornado Attack ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์หมุนตัวควงสว่านพุ่งโจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยความเร็วสูงสามารถทะลุทุกสิ่งได้อย่างง่ายดาย Dyna Flick ท่าโจมตีของอุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ที่ใช้นิ้วดีดไปที่หน้าของศัตรูสามารถทำลายระบบประสาทของศัตรูได้ชั่วคราว Cat Trick ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ใช้มือทั้งสองข้างตบประสานกันต่อหน้าศัตรูสามารถทำให้ศัตรูเกิดอาการช็อกได้ Burst Lariat ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์ใช้พลังแสงสีแดงห่อหุ้มร่างของตัวเองและพุ่งโจมตีใส่ศัตรูด้วยพลังหมัดอันมหาศาล Grenade Bomber Shooting ท่าไม้ตายที่ทรงพลังที่สุดของอุลตร้าแมนไดนาสตรองไทป์รวบรวมพลังอันร้อนแรงเพื่อสร้างลูกไฟขนาดใหญ่ยิงใส่คู่ต่อสู้ด้วยความรุนแรงขีดสุดถือได้ว่าเป็นท่าที่มีพลังทำลายอันมหาศาลเป็นอย่างมาก Gannet Bomber Shooting Type ทู จะเป็นเวอร์ชั่นที่ลดความรุนแรงลงมาเพราะอุลตร้าแมนไดนาจะทำการแปลงพลังแสงที่ศัตรูที่ใช้โจมตีมาสร้างเป็นลำแสง Gannet Bomber เพื่อใช้โจมตีคืนใส่ศัตรูนอกจากความสามารถหลากหลายของอุลตร้าแมนไดนาทั้งสามร่างนี้อุลตร้าแมนไดนาก็ยังมีท่าไม้ตายที่รวมพลังกับเหล่านักรบอุลตร้าแมนคนอื่นๆอีกด้วยเช่นอุลตร้าดับเบิลสไลเซอร์ท่ายิงลำแสงจากฝ่ามือของอุลตร้าแมนไดนาไปพร้อมกับอุลตร้าแมนทีก้า Flying Double Punch ท่าบินพุ่งต่อยที่อุลตร้าแมนไดนาจะประสานพลังต่อยกับอุลตร้าแมนทีก้า พี ดี Special ท่าที่อุลตร้าแมนไดนายิงลำแสงโซเจนร่วมกับลำแสงเซพิเลียนของอุลตร้าแมนทีก้า Triple Ultra Beam ท่าที่อุลตร้าแมนไดนายิงลำแสงโซเจนร่วมกับท่าวายศาสดาซีโร่ช็อตกับลำแสง Moonlight Smash ของศาสดาซีโร่กับอุลตร้าแมนคอสมอส Combination Barrier ท่าที่อุลตร้าแมนไดนาได้รวมพลังกับอุลตร้าแมนไกอาอากูลคอสมอสและอุลตร้าแมนออฟสร้าง barrier ในการป้องกันการโจมตี Combination Ray ท่าลำแสงที่อุลตร้าแมนไดนาได้รวมพลังกับอุลตร้าแมนไกอาอากูลคอสมอสและอุลตร้าแมนออฟเป็นคลื่นลำแสงขนาดใหญ่ที่ใช้โจมตีใส่ศัตรูและที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้อุลตร้าแมนไดนาก็มีความสามารถอื่นๆที่ถูกเปิดเผยมาแต่ยังไม่มีข้อมูลอย่างแน่ชัดเช่นลำแสงที่อุลตร้าแมนไดนารวบรวมพลังงานแบบลำแสง Flash Cycle แต่โจมตีใส่ศัตรูในรูปแบบกระสุนแสงอุลตร้า Barrier Rectangular เป็นคลื่นพลังงานที่อุลตร้าแมนไดนาสร้างเป็น barrier ทรงสี่เหลี่ยมและใช้ไม่สำเร็จอีกต่างหาก High Speed Movement เวอร์ชัน Flash Type เป็นพลังที่อุลตร้าแมนไดนาร่าง Flash Type โชว์การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วสุดขีดพลังลำแสงระเบิดจากฝ่ามือเป็นท่าที่อุลตร้าแมนไดนาปล่อยลำแสงรูปแบบระเบิดจากฝ่ามือเพื่อใช้ทำลายสิ่งที่พันธนาการเขาอยู่ลำแสง Hand Beam ของอุลตร้าแมนไดนาร่าง Miracle Type ที่ยิงลำแสงสีฟ้าออกจากฝ่ามือใส่ศัตรู ลำแสงกิโยตินเป็นท่าที่อุลตร้าแมนไดนาจะใช้มือทั้งสองข้างปลดปล่อยใบมีดพลังแสงสีส้มออกไปโจมตีใส่ศัตรูที่สำคัญใช้ไม่สำเร็จอีกต่างหากความสามารถที่อุลตร้าแมนไดนามอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับดีนัทหญิงสาวชาวดาวลาวีทำให้เธอนั้นได้รับการสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่จนกลายเป็นอุลตร้าแมนดีนัทได้จบแล้วนะครับสำหรับคลิปรวมฮิตท่าไม้ตายและความสามารถต่างๆของอุลตร้าแมนไดนาถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดพวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไปกดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย